หากจะเอ่ยถึงพุทธศิลป์ที่งดงามที่สุดในสยาม และศูนย์รวมจิตใจของชาวพิษณุโลก ไม่มีความงดงามใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่า พระพุทธชินราช กว่า 600 ปีที่พระองค์ประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยตำนาน ตั้งแต่ยุคจารีตโบราณ จนถึงงานสมโภชปีพ.ศ. 2569 งานบุญใหญ่ที่เปลี่ยนแรงศรัทธาให้เป็นพลังแห่งความสามัคคี ย้อนไปในปีพ.ศ. 1900 พญาลิไทยได้รวบรวมช่างฝีมือเอกมาเพื่อสร้างองค์พระนี้ขึ้น และปรากฏหลักฐานการสมโภชครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อปีพ.ศ. 2025 ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงจัดงานเฉลิมฉลองยาวนานถึง 15 วัน 15 คืน
แม้การสมโภชจะอยู่คู่เมืองนี้มานาน แต่งานวัดใหญ่ในรูปแบบเทศกาลประจำปีที่เราคุ้นเคย เริ่มนับปีที่ 1 เมื่อ พ.ศ. 2477 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวมใจคนในท้องถิ่น และนำรายได้จากการเช่าพื้นที่ร้านค้ามาปฏิสังขารวัดที่เก่าแก่แห่งนี้ ไฮไลท์ที่ทุกคนตั้งตารอ คือการขึ้นสักการะองค์พระปราง บันได 25 ขั้นที่ชันมากนี้ เปรียบเสมือนการทดสอบจิตใจและความเพียรของผู้ศรัทธา 1 ปีจะมีเพียง 7 วันนี้เท่านั้น ที่จะเปิดให้คนทั่วไปขึ้นไปกราบถึงยอดสถูปเพื่อรับความเป็นสิริมงคล สูงสุดในชีวิต ในปีพ.ศ. 2569 นี้ งานสมโภชได้ปรับรูปแบบสู่ความเรียบง่าย และเป็นระเบียบ งดการจัดร้านค้าและมหรสพภายในวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวง แต่ความเงียบสงบนี้กลับทำให้เราได้สัมผัสถึงความขลังของพิธีสวด บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ได้อย่างลึกซึ้งที่สุด แม้แสงไฟจากงานสมโภชจะดับลงไปแล้ว แต่พลังศรัทธายังคงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนชาวพิษณุโลกต่อไป ร้านก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาริมน้ำ และร้านของฝากรอบวัดยังคงเปิดต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้ม การมาเยือนวัดใหญ่ของท่านในทุกๆ ครั้ง ไม่ใช่เพียงการทำบุญเพื่อตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยจรรโลงวิถีชีวิตชาวบ้านเมืองสองแควให้เข้มแข็งต่อไปด้วยครับ ปิดม่านงานสมโภชปี 2569 ลงด้วยความอิ่มเอมใจ ขอบคุณทุกแรงศรัทธาที่มาร่วมเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในความเงียบสงบนี้ หากใครพลาดงานปีนี้ไป ไม่ต้องเสียใจครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราช ยังคงรอต้อนรับทุกท่านอยู่ทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในงานสมโภชปีหน้า ขออำนาจบารมี หลวงพ่อคุ้มครองทุกท่านตลอดปีและตลอดไปครับ สวัสดีครับ